เราเดินทางไปอวกาศได้อย่างไร ก่อนที่จะตอบคำถามนี้ เรามาลองตอบคำถามที่ง่ายกว่านี้กันเสียก่อนดีกว่า เราเคลื่อนที่ได้อย่างไร ลองจินตนาการดูว่าเรากำลังอยู่ในแพที่ลอยอยู่กลางทะเลสาบน้ำนิ่ง ปราศจากคลื่นลมและไม้พายของเราก็เพิ่งจะตกน้ำไป เราจะสามารถทำให้เรือเคลื่อนที่โดยที่เราไม่เปียกได้หรือไม่ ในสถานการณ์เช่นนี้เราจะพบว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้เรือเคลื่อนที่โดยไม่สัมผัสกับน้ำ ทั้งหมดนี้เป็นผลพวงมาจากข้อเท็จจริงหนึ่งของจักรวาล ที่เราเรียกกันว่ากฎของนิวตันข้อที่ 3 กฎของนิวตันข้อที่ 3 นั้นสามารถอธิบายได้หลายแบบแต่ถ้าจะพูดให้ง่ายๆก็คือเราสามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้า โดยการผลักมวลไปข้างหลังเช่นเดียวกับที่ภาพยนตร์เรื่อง Interstellar 2014 สรุปเอาไว้อย่างเก๋ๆว่า วิธีเดียวที่มนุษย์เคยค้นพบในการเดินทางไปที่ใดก็ตาม ก็คือการทิ้งอะไรบางอย่างไว้เบื้องหลัง ในความเป็นจริงแล้วทุกครั้งที่เราต้องการจะเคลื่อนย้ายวัตถุใดๆก็ตามเราจะต้องทำการผลักอะไรไปข้างหลัง เสมอเรือเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้โดยการผลักน้ำไปด้านหลังไม่ว่าจะโดยการพายเรือ ใบพัดเรือหรือเจ็ตสกีต่อให้เราใช้เรือใบเราก็ยังพึ่งใบเรือในการผลักลมให้พัดไปด้านหน้าช้าลงอยู่ดี และแม้กระทั่งในการเดินปกติของมนุษย์ เราก็สามารถเดินไปข้างหน้าได้โดยการผลักพื้นดินไปด้านหลัง รถยนต์เคลื่อนที่ได้โดยการใช้ล้อผลักพื้นถนนไปทิศตรงกันข้าม เครื่องบินเจ็ตบินได้โดยการผลักอากาศไปเบื้องหลัง เราจะพบว่าไม่ว่ายานพาหนะเราจะใช้สัตว์ลาก หรือเทคโนโลยีอันซับซ้อนเพียงใด วิธีที่เราสามารถไปข้างหน้าได้ ก็คือการผลักมวลสารรอบๆเราไปด้านหลังเสมอ แต่ในอวกาศนั้นจะแตกต่างออกไปเนื่องจากในอวกาศนั้นไม่มีพื้นดิน น้ำหรืออากาศให้ผลักไปรอบๆได้กรณีนี้เปรียบได้กับกรณีที่เราลอยแพอยู่กลางน้ำโดยที่ไม่มีไม้พาย ไม่สามารถสัมผัสน้ำหรืออากาศได้ ในกรณีเช่นนี้เราจะสามารถทำให้แพเคลื่อนที่ได้อย่างไร วิธีหนึ่งที่เราสามารถทำให้แพเคลื่อนที่ได้ โดยไม่สัมผัสน้ำหรืออากาศรอบๆก็คือหากเรานำมวลที่จะผลักแบกบรรทุกไปบนแพด้วยเพราะกฎของนิวตันข้อที่ 3 นั้นมีผลในทางกลับกันเช่นกัน นั่นก็คือเราไม่สามารถผลักมวลอะไรออกไปได้ โดยที่เราไม่เคลื่อนที่ไปในทิศทางตรงกันข้าม หากเราลอยอยู่บนแพแล้วเราขว้างลูกบอลสักลูกหนึ่ง เราจะพบว่าตัวเราจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางตรงกันข้าม เราทุกคนจะคุ้นเคยกับกฎข้อนี้ดี ทุกครั้งที่เราใช้สายฉีดชำระในห้องส้วมหรือใช้ฝักบัวอาบน้ำที่น้ำไหลแรงพอ เราจะพบว่าสายที่ฉีดน้ำออกไปนั้น จะผลักตัวสายให้ไปตรงข้ามเสมอหรือทุกครั้งที่เรายิงปืนปืนจะมีแรงถีบไปในทิศทางตรงกันข้ามเสมอแท้จริงแล้วเราไม่สามารถสร้างสายยางหรือปืนที่สามารถยิงมวลไปข้างหน้าโดยที่ไม่ผลักไปด้านหลังด้วยซ้ำ กฎของนิวตันบอกว่ายิ่งเราส่งมวลที่มีจำนวนมากออกไปด้านหลังด้วยความเร็วเพียงใด ก็ยิ่งที่จะมีแรงส่งเราพุ่งไปข้างหน้ามากขึ้นเท่านั้น ในขณะที่แรงลมเป่าจากลมหายใจเอื่อยๆของเราไม่ได้ส่งร่างกายของเราไปได้แรงเท่าไหร่ แต่เราสามารถทำให้เกิดแรงมากขึ้นได้โดยการส่งมวลออกไปด้วยความเร็วที่สูงขึ้น เช่นด้วยใบพัดความเร็วสูง หรือด้วยมวลที่มากขึ้น เช่นถีบพื้นโลกไปด้านหลัง ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นไม่ว่าเราจะใช้กลไกหรือเทคโนโลยีใดส่งมวลไปด้านหลัง ไม่ว่าเราจะใช้ขาถีบยิงด้วยหนังยางใบพัดเครื่องยนต์เจ็ตอากาศอัดเร่งด้วยแสงเลเซอร์หรือจุดด้วยระเบิดนิวเคลียร์และอื่นๆสุดท้ายแล้วเพียงสองสิ่งที่จะกำหนดว่าเราจะพุ่งไปข้างหน้าได้เร็วแค่ไหน ก็คือว่าเรากำลังส่งมวลมากแค่ไหนไปด้วยความเร็วเพียงใด แต่สิ่งที่ทำให้การเดินทางของยานอวกาศท้าทายกว่าการเดินทางบนโลกเป็นอย่างมาก ก็คือเราจะต้องแบกมวลที่เราจะทิ้งไปขึ้นไปด้วย และตราบใดที่เรายังไม่สามารถค้นพบวิธีฉีกกฎของนิวตันข้อที่ 3 นี้ได้ หากเราไม่มีมวลที่จะทิ้งเอาไว้เบื้องหลังเราก็จะไม่สามารถเคลื่อนที่ไปที่ใดได้ ดังนั้นการเคลื่อนที่ของยานอวกาศจึงถูกจำกัดด้วยมวลที่บรรทุกขึ้นไปนั่นเอง